เอาค่ะทุกคน
I like my cheese drippy, bro.
แบบหมี และ
Cheese drippy.
เราก็จะมาเล่นแบบ เวอร์ชั่นดวงจันทร์บทกระโดดดวงจันทร์อะ ซึ่งผมถนัดมุมมองนี้ ดูสิ โดมีซูปะอิสตู โอ
I like my cheese drippy.
อูอุ๊ฟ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  กระโดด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  สูงจังวะ ไม่ได้รางวัลเราลดลง ถ้าอยากรางวัลน้อยก็ไปเลย
Our pizza uses real cheese. Theirs, as it says on their box, is mozzarella
ว้าย ไอ้ดวงตาโอ้ อะไรกิกุชิ
I like my cheese.
อู้
I like my cheese
โอ้
I like my cheese drippy.
โอ้ อะไรกิกุชิ อะไรกุชิ เฮ้ย ไอ้อะไรกิกุชิ แล้วก็ กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด
I like my cheese drippy, bro. I like my cheese.
อ๋อ อันนี้ได้อันนี้ได้
I like my cheese drippy, bro. I like my cheese drippy. I like my cheese drippy, bro.
ไปเลยหนีแล้วจู ไป 2 1 0โอเค ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ไป อันนี้คือด่านแรก ตึงตึงตึง ก็คือตอนแรกมันกระโดดไม่ถึงอยู่แล้ว แล้วมันก็มา แบบดวงจันทร์อะ มีใครถนัดมุมมอง มีใครถนัดมุมมองนี้บ้าง แบบมุมมองแบบนี้อะ แล้วใครถนัดมุมมองนี้บ้าง โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้ แล็ก โอ้โหแหลกมากเลย ขออนุญาตปิดแล้วกันโคตรแล็ก เฮ้ยด่านนี้ยากแฮะ อุ๊ยทางตัน อุ๊ยอุ๊ยมันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วอ่ะ โอ้ยโจเซฟไปเลยลุง มันอยู่ข้างล่างอ่ะ อะไรคิดดูดิ มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะสวัสดีแม่เฮ้ยมันมา มันมาอู้ อู้ มันมา ไอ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  ไอ หันไปมองหลัง หันไปมองหลัง อ๋อ อุ๊ย เดินผ่าน โอ้ รับไปหนึ่งคน ชิบหายแล้วไง ไอ้เหี้ยลูกไม่เอา เพื่อน เรากำลังหนีอยู่เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไอ้ยา นั่นแหละ ฉันเป็นคนไม่มีขา ฉันเป็นคนไม่มีขา ไอคนไม่มีขา เออ ผมเป็นคนทำเวลาได้ดีที่สุด โอ๊ย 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 เดินเล่นอยู่แถวนี้นี่แหละ โอเคขากลับมาปกติแล้ว ถ้าล้มคือขาหาย เออ โคคาโคลาอีกาโกลา ไป โอ้ โอ้ เพื่อนเดี๋ยวเราจูให้เพื่อนมันมาเร็วเพื่อนเพื่อนขึ้นมา เพื่อน ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา กูท้อว่ะ ท้อว่ะ ฉันต้องไล่มันออกมาฉันต้องไล่ให้มัน โอเค แล้วจะขึ้นมาตรงนี้ทำไมวะ โอเค เบื่อนาย อีกาโกกาโกลาอีเสือ ชนะสองการแบ่งน้อย ช่วยชีวิต10 คน โอเคงั้น มีแต่ท่าตริ้ว ตรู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  ทำอะไรได้ บุยบุยทุกคนแค่นี้แหละน่าเบื่อ